สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ตู้ part สองของเฉลิมฉลอง เก้า ปีก็มาแล้วนะครับ นั่นคือตู้ของแกมมาหนึ่งแกมมาสองและก็ Ultimate Gohan นั่นเองนะครับผม ก็เอาจริงๆเนี่ยผมควรมีเพชรเยอะกว่านี้ประมาณ ห้าร้อย กว่าเพชรเลย ที่มันหายไปประมาณ สองร้อย กว่าเพชรเนี่ยก็เพราะว่าผมเอาเพชรตรงส่วนนั้นเนี่ยไปเปิดหาบอลลี่ต่อนะครับผม ซึ่งทำไมผมถึงเอาไปเปิดหาบอลลี่ต่อหลังไมค์แล้วไม่ได้เอาเอามาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูก็เพราะว่ามันเสี้ยนและอยากแบบอยากจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมว่าถ้าผมได้บอดี้มาผมจะได้เอามาโชว์ในคลิปนี้นะครับผมแต่ผลประกอบการก็ อย่างที่รู้กัน กูก็ยังเป็นคนคนดีคนเดิมที่เกลืออยู่บนยังข้ามนะครับ แบบไม่มีอะไรเลย <laughs> ใช่คือ เปิดไม่ได้อะไรเลยอ่ะคือเกลือก็คือเกลือนะครับผมและผมก็ได้เอเวนนี่มาเพิ่มด้วย คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว คือเกลือมากนะครับ ใช่กูเอาเพชรไปเปิด Second Body ต่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับตั้งสองร้อยเพชรและไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่าอยากเซอร์ไพรส์ว่าถ้าเกิดได้มา แต่ผลประกอบการก็คือกูเกลือนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ถามว่าเราจะเปิดหาใครระหว่าง Ultimate Gohan หรือแกมมาหนึ่งแกมมาสอง คำตอบมันง่ายๆอยู่แล้วนะครับ นั่นคือ Ultimate Gohan เว้ยเพราะว่าอะไรนะหรอเขาคือตัวละครที่เก่งที่สุดแห่งยุคในปัจจุบันนะครับผมเก่งมากๆ ใครไม่เปิดหาพลาดมากๆเลยแกมมาหนึ่งแกมมาสองเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้นะครับผมแต่ Ultimate Gohan ยังไงยังไงอ่ะมันก็ต้องเปิดหาอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าแม่งเก่งมาก โดยเฉพาะ active ของเขาที่ล่อศัตรูมาตีตัวเองเนี่ยแม่งคือแบบรับได้ทุกอย่างเว้ยรับได้ทุกอย่างแม่งถึกแบบถึกถึกชิบหายอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรดีคือแบบตัวเนี้ยแม่งเก่งเก่งเกินหน้าเกินตาคือมันเก่งเกินไปแล้วนะครับยังไงยังไงก็ต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างตู้มีตัวอะไรบ้างนะครับผม มีคุรินกับสิบแปดเก่งไหมนะครับข้างตู้เก่งเก่งมากตัวนี้เก่งมากนะครับเป็นตัวละคร support ซูเปอร์ฮีโร่ได้โคตรดีใครอยากหาสล็อตใครอยากลองเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ในทีมซูเปอร์ฮีโร่ได้นะครับตัวนี้แม่งเก่งมากจริงๆแล้วก็มีโกเบบูโอจิโตบูกูบอกเลยตอนมึงมาใหม่ๆกูโคตรไฮแต่พอมาณปัจจุบันณตอนนี้นะมึงกากมากกว่ามึงจะเปลี่ยนร่างมึงใช้เวลาตั้งห้า turn แล้วแบบแม่งคือกระจอกมากๆเลยนะไอโอจิโตบูตัวนี้เนี่ยคือแบบไม่ได้ใช้แล้วนะครับคือตอนที่กูเปิดได้มึงมาเนี่ยคือกูก็ดีใจไงว่ามึงเก่งแต่แบบพอมาเล่นณตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้จริงๆอ่ะคือมึงกากอะเพื่อนมึงกากมากนะครับคือ ไม่รู้จะพูดอะไรดีคือแบบ แม่งเอ้ยทำตัวออกมาซะเท่แต่ไม่ skill ดันกากซะงั้นนะครับ <laughs> ก็แล้วก็มีแปดปีนะครับผมเก่งมากดูตัวนี้ยังเก่งอยู่นะเออแล้วก็มีโกเบมูวี่เมทัลคูลเลอร์นะครับผมเก่งอยู่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับผมโดยเฉพาะตอนที่ฉีกเสื้อเนี่ยฉีกเสื้อแล้วมันก็จะเก่งขึ้นอีกต่างหากนะครับผมก็ของดีเลยนะครับอ่ะมีเจ็ดปีด้วยนะครับไม่ต้องออกโดยเฉพาะมึงเนี่ยไม่ต้องออกให้กูเพราะว่าผมมีลุงไปแล้วลุงไปแล้วด้วยไม่ต้องออกนะเข้าใจไหมเจ็ดปีแล้วก็มีโกคู ยู ไอ ออกมาให้ผมเพิ่มได้นะครับเพราะยังไม่ตันและอีกไม่นานหลังจากนี้เนี่ยก็จะมี อี ซี เอ ของเขามาด้วยนะครับผมรวมถึงเวจิต้าบิยอนบูด้วยเดี๋ยวก็มี อี ซี เอ มาดังนั้นรอรอเลยถ้าเอาถ้าออกมาให้ผมเพิ่มเนี่ยผมดีใจมากนะครับเพราะว่ามันจะเก่งโคตรๆเลยนะครับผมกับสองตัวละครตัวนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็มี อันนี้ไม่ต้องออกแล้วแหละ เออจริงๆนะ Gohan โกเทน Movie Body เพราะว่าผมลุ้งไปแล้วเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องออกนะ แล้วก็พิโกโลอืมไม่เฉยๆ แอล อาร์ มีกี่ตัวในตู้เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว แอล อาร์ ในตู้แปดตัว โอ้ my god เยอะมาก โอ้หมดคำจะพูดว่ะเอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าได้แอนิเมชันแบบการันตี feature เนี่ยมันมันลุ้นยากมากเลยว่าจะเป็น Ultimate Gohan ดังนั้นแอนิเมชันที่ผมหวังพึ่งได้เนี่ยก็มีแต่ท้องฟ้าสีฟ้ากับย้อนเวลามีแค่นี้เลยนะครับผมหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเรามาดูดีกว่านะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้ Ultimate Gohan กันหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม ไป ขอร้อง Ultimate Gohan อยากได้มากเก่งมากนายนายคือเก่งนายโคตรเก่งเพื่อนนายเก่งมาก โอ้ใช่แล้วก็มีแอนิเมชันเปิดกาชาใหม่ด้วยนะครับอ่าสิบแปดโกเทนบิลปิโกโลเฉยๆไม่มีอะไรมาก อิคุโซะ แอนิเมชันใหม่นะครับเป็นโอเคมีแกมมาหนึ่งแกมมาสองแล้วอะไรนะ อ๋อโอ้โหแอนิเมชันเกลือนะครับไม่น่ามีอะไรไม่ไม่น่ามีอะไรแหละอันนี้น่าจะเกลือนะครับ อืมไม่น่ามีอะไรหรอกเออไม่ไม่ต้องหวังหรอกอันนี้ multi เกลือนะครับผม ค้ำๆไปได้เลยนะครับ โอ้โห เอส เอส อาร์ แถมให้กูสักหน่อยก่อนการันตีก็ไม่มีเหรอโอ้โห นั่นโอ้โหเกสยาเมน วัดตัวเกลือแล้วกูลุงไปแล้วใช่ <sighs> ครับตามนั้นฮะบอกแล้ว ดวงผมแม่งไม่มีเลยอ่ะคือกูเกลือมากนะครับผม <laughs> โอเค multi ที่สองเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมหวังว่าจะออกให้ผมนะครับ ไป ขอร้อง Ultimate Gohan อยากได้ไหนมากจริงๆขอร้องละ บิลบอดี้แล้วก็สิบแปดเฉย เทคลุงอีคูโซไม่เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างโถเอ้ยนึกว่าไม่เปลี่ยนแกมมาหนึ่งนะครับ แกมมาสอง That's it That is my man มันเกลือไงให้กูทำยังไงอะถ้ามึงจะเกลือขนาดเนี้ย Android สิบแปดโอ้โห สิบแปดมาทำไมวะเนี่ยวัด โอ้โห มัน มันเกลือ โอ้โหเอาไปหมดเส้นทางเพิ่มได้แล้วกันนะทั้งกับกิรุ แต่มันเกลือมันเกลือเพื่อนเพื่อนเพื่อนคือคือมึงเกลือมันมันเพื่อนเพื่อนมึงเกลือไปแล้วเพื่อน โอ้โห โอ้ โอเค multi ที่สามนะครับ Ultimate Gohan เดี๋ยวดูแอนิเมชันก่อนก็ได้เผื่อเผื่อมึงอาจจะน้อยใจกูไงที่แบบไม่ได้ไปดูแอนิเมชันมึงแอบน้อยใจก็เลยไม่ออกนะครับผมอ่ะมามามาดูแอนิเมชันหน่อยกันละกันนะครับผมอ่ะ โอ้โหโคตรเท่ คือมึงเท่มากเพื่อนมึงเท่มากให้กูอยากได้มากพ่อให้จะขอบคุณมากจริงๆขอร้องละเกมกูขอร้องจริงๆได้โปรดละเพราะว่ามึงเก่งมึงเก่งเลยล่ะ Ultimate Gohan อะ เนี่ยถีบนี่ เตะ Special Beam Cannon เอาไม่ใช่ต่อยนะครับผม Special Beam เขาต้องเป็นของปิโกโลเนาะจะมีปิโกโลอยู่ในทีมใช่ใช่ใช่จำผิดจำผิดอ่ะ นี่ยืนข้างกันโอ้โหแล้วออร่าแม่งเท่มากสีขาวกับสีส้มลูกถีบมหาอะไรนี่ ทุ่ม Special Beam Cannon เออ โอ้โหแม่งเท่เท่จริงๆเท่มากขอร้องนะ Ultimate Gohan กูขอร้องออกให้กูหน่อยได้โปรดได้โปรดอะจริงๆนะโมดูลที่สามนะครับผม ไป ว่าละขอร้องได้โปรด please โอ้ มอลลี่สิบแปดบิโกโล โอวาริดาว่ะเฮ้ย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 มา มันมา มันมาเอาว่ะ มันมา โกฮังกับพิโกโลเอาว่ะ ขอนะได้โปรดละได้โปรดละจริงๆได้โปรดละ ขอร้องนะ โอ้โหแม่งทำใจไม่ได้เลยว่ะกูทำใจไม่ได้จริงๆมันเกลือมาเยอะแล้วว่ะ นั่น เออวาย วาย เออ เออชีวิต เรียบร้อยแปดปี กูได้แปดปีสินะ ตามนั้นนะครับแปดปี โอ้โหฟรีเซอร์ แปดปีมาทำไมวะเนี่ยโอ้ตายแล้ว <laughs> โอเค multi ปีนะครับผม เงย แปดปีอะเพื่อน โกคูทั้งคุริลินมิส ไม่มีอะไรอีกแล้วนะ อิคุโซเทคลุงเปลี่ยนร่าง แกมมาหนึ่งแกมมาหนึ่งเฉยๆด้วย เอาเข้าไป โอ้โห ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าเกลือในเกลือเกลือแบบ เกลือทะลุหลอดเลยแหละ นั่นสามารถสูตรแดง มีหลายอย่างจะพูดอยากจะพูดมากโอ้โหแล้วรอบต่อไปก็คือโอ้โห โอเคกูรู้เรื่องเลยห้าสิบห้าสิบห้าสิบ โอเค My God คลิปนี้ไม่ไหวว่ะเกลือเกินอ่ะ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ผมโคตรเกลือเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย โอเคนะครับผมเหรียญแดงขอเช็คแป๊บแม่งเหรียญแดงน่าจะดีอ่ะดีโคตรๆเลยล่ะผมมีเหรียญแดงเยอะด้วย อืม เอาเป็นจริงแลกแปดปีเพิ่มก็ได้นะผมไม่ว่าอะไรหรือแลกโกเบบูก็ได้นะ คือของดีเยอะมากเหรียญแดงตอนเนี้ยคือจะแลกอะไรก็แลกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเช็คก่อน อ่าปลดเส้นทางใครเพิ่มได้บ้างนะครับจากที่ขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง แปดปีโอเคมึงเก่งแล้วล่ะใช่มึงเก่งมากๆเลยตอนนี้มึงเก่งแล้วนะครับแปดปีตัวนี้เพราะว่าผมจะอัพคีอย่างเดียวเลยตอนที่ใช้ skill ชุบชีวิตมาปา บอลเจงกีเนี่ย มึงจะได้ติดคีการันตีนะครับ <laughs> อัพคีนำไปเลยตัวเนี้ยต้องคีเน้นๆนะครับเอาคีให้ขี้หน้าแหกไปเลย แล้วก็เอา skill คีอีกคีฮิตนะครับ คี combo combo เท่าไหร่นี้ combo ห้านะครับผม critical เท่าไหร่ critical เอาไปดิ infinity ด้วยใส่ไปเลยนะครับโอเค โอเคมึงเก่งแล้วล่ะมีใครอีกค้างกับกิรูนะครับผม อ่า คลิปนี้กูเกลือจังเลย <laughs> โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปก็ประมาณนี้ผมประกอบการของเราก็เกลือไปอีกหนึ่งคลิปนะครับผมตามสภาพ ลุงไปหมดแล้วพวกมึงเนี่ยนะ คือกูเห็นหน้าจนเอียนแล้วอะคือแบบลุงไปหมดแล้วอะเพื่อน ดูดิ คือแบบไม่มีคอปปี้เป็นแบบเป็นร้อยเป็นล้าน <laughs> ทำไมกูต้องเกลือได้พวกมึงด้วยเนี่ยหมดจมูกเลยวะแม่งเอ้ย <laughs> เศร้านะครับชีวิต โอเคนะครับผมท่านผู้ชมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกับกะกับการเปิดหาตู้แกมมาหนึ่งกับแกมมาสองกันดีกว่านะครับผม เพราะว่าเขาสองตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็น supporter ของของทีมซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับผมแบบเก่งมากเป็น support ที่ดีดีจริงๆตัวนี้คือถ้ามีไว้ในทีมเนี่ยคือโคตรเก่งนะครับผมเออ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าโคตรเก่งเลยตอนนี้นะครับผมก็ไว้คลิปหน้าค่อยมาเปิดหาแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็พอก่อนแล้วกันเพราะว่าเกลือเยอะแล้วนะครับผมหวังว่าคลิปหน้าของผมจะดวงดีกว่านี้นะครับโอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ